สวัสดีตอนเช้าวัน พฤหัสบดีที่ หก มกราคมนะครับ ก็ มาดูในส่วนของตัวในส่วนตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ในภาพรวมก็เคลื่อนไหวบวกลบคละเคล้านะครับ แต่ว่าใน ตัวการปรับขึ้นของตลาดที่ยังขึ้นอยู่ก็เริ่มมีอัตราเร่งที่ลดลงนะครับ อย่าง ตลาดที่ยังปรับตัวขึ้นก็จะมีในส่วนของตลาดหุ้น ญี่ปุ่นนะครับ นิเคอิก็ปรับตัวขึ้นเนื่องจาก ปัจจัยหนุนเรื่องเงินเยนอ่อนค่าลงนะครับ ก็หนุน หุ้นกลุ่มส่งออกนะครับ แต่ว่าการปรับขึ้นก็ถูกลดทอนด้วยความวิตกเกี่ยวกับยอดติดเชื้อโควิดที่เพิ่งพุ่งขึ้นในญี่ปุ่นนะครับ ตัวดัชนี บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านในส่วนของตลาดหุ้น ปรับ ที่ปรับลงนะครับ ก็จะมีหลักๆเป็นตลาดหุ้นจีน แล้วก็ ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ที่ มีปัจจัยกดดันภายในจากที่ทางการจีนนะครับ เข้ามาควบคุมธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็ สั่งปรับบริษัท เทคโนโลยีรายใหญ่นะครับ ซึ่งรวมถึง Alibaba Group นะครับ แล้วก็ Tencent ด้วยนะครับ ที่ ไม่ได้ยื่นรายงานเกี่ยวกับการทำข้อตกลงหลายสิบฉบับนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ถ่วงตลาดในภาพรวมนะครับ ดัชนี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นเดียวกับในส่วนของตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ปิดปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ เป็นภาพการ ปรับตัวขึ้นได้นะครับ บวกไป สามร้อย จุดยืนเหนือระดับ หกหมื่น จุดนะครับ โดยเป็นการปรับตัวขึ้นเป็นวันที่สี่ติดต่อกันนะครับ หุ้นกลุ่มธนาคาร พุ่งขึ้นนำตลาดนะครับ มาที่ช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ก็ ปิดบวกทำนิวไฮต่อเนื่องนะครับ นำโดยกลุ่มรถยนต์นะครับแม้ว่าการทะยานขึ้นของตลาดในช่วงปีใหม่จะเริ่มชะลอลงนะครับ เพราะว่ายังมีความวิตกเกี่ยวกับ การ แพร่ระบาดของโควิดนะครับ ที่ สร้าง ผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ดัชนี สต็อกหกร้อยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับ บวกไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัคเยอรมันนะครับ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟุตซี่ร้อยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ ปรับตัวลงนะครับ โดยดาวโจนส์ร่วงลงเกือบ สี่ร้อย จุดนะครับ ขณะที่ NASDAQ ก็ ปรับลงรุนแรงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนนะครับหลัง มีการเปิดเผยรายงานประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ก็ระบุว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดนะครับก็เป็นปัจจัยที่กระตุ้นแรงขายทำกำไรจากที่ดัชนีปรับตัวขึ้นต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้นะครับดาวโจนส์ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ NASDAQ นะครับปรับตัวลงไปถึงลบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เมื่อคืนนี้ประมาณ แปดสิบ ศูนย์จุดแปด เหรียญนะครับหรือ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มาจากตัวของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะครับของสหรัฐที่ลดลงติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่หกนะครับแล้วก็ได้แรงหนุนจากที่ประชุม โอเปก Plus นะครับยัง คงมติเพิ่มกำลังการผลิตตามเดิมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ มาในส่วนของเช้านี้นะครับตัว ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับบวกไป ประมาณห้าสิบจุดนะครับในเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะครับตลาดหุ้นเอเชียที่เปิดแล้วนะครับก็ จะมี ในส่วนของ ตัวนิกเกินะครับบวกไปปรับตัวลงนะครับลบลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ได้รับเซนิเมนต์ลบจากตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับ ด้านในส่วนของตัว ทิศทางเซ็ตนะครับเมื่อวานก็ยังเป็นภาพของการ ปรับตัว ขึ้นได้อยู่นะครับก็ หลักๆนะครับเป็น ตัวปัจจัยหนุนนะครับจากด้านของตัวทิศทางฟันโฟนะครับที่นักลงทุนต่างชาตินะครับก็ยัง ซื้อสุทธิต่อเนื่องนะครับเป็นปัจจัยหนุนดัชนีให้ปิดบวกไปประมาณ หกจุดห้า จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับนักลงทุนต่างชาติ ซื้อสุทธินะครับอยู่ที่ สามจุดสาม พันล้านบาทนะครับส่วน นักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับขายสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทนะครับ แนวโน้มในวันนี้นะครับก็ มองภาพจะได้รับเซนิเมนต์ลบนะครับจากตลาดหุ้นสหรัฐเรื่องของ ที่รายงานประชุมเฟดนะครับอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดนะครับทำให้ดัชนีอ่อนตัวจากที่ปรับตัวขึ้นร้อนแรงต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นแรงขายทำกำไรด้วยนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกหกสี่นะครับแล้วก็หนึ่งหกห้าห้าส่วนภาพการอ่อนตัวมีจุดติดตามนะครับอยู่ที่ ห หนึ่งหกสี่แปด นะครับหากต่ำกว่าก็ หากยังไม่ต่ำกว่านะครับก็จะเป็นสัญญาณบวกในภาพรวมสำหรับภาพการไต่ระดับต่อนะครับ ตอนนี้กรอบบนระยะสั้นเนี่ยจำกัดอยู่ที่บริเวณแถวแนวต้าน หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึง หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็เป็น selective buy นะครับหรือว่าเก็งกำไรอย่างระมัดระวังนะครับส่วนพอร์ตหลัก ก็ยังถือหุ้นในสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับจุดซื้อเพิ่ม รอคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านของหุ้นนะครับที่ แนะนำในวันนี้นะครับหรือว่าตัว Daily Focus เนี่ยนะครับก็จะมี สองตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ้นบ้านปูนะครับที่ คาดได้ปัจจัยบวกระยะสั้นนะครับจากราคาถ่านหินปรับขึ้นหลังอินโดห้ามส่งออกถ่านหินในเดือน มกราคมนะครับล่าสุดราคาถ่านหินที่นิโคเซลนะครับก็ปรับขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวราคาหุ้นนะครับทรงตัวแถว ประมาณ สิบจุดห้าศูนย์ บาทมาได้หลายวันแล้วนะครับก็ มีโอกาสฟื้นตัวนะครับตอนนี้ แนวต้านสำคัญจะมีที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับพาขึ้น ทะลุผ่านได้เนี่ยจะเห็นภาพของการ ปรับตัวขึ้นชัดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณแถว สิบสอง บาทนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของตัวบางจากนะครับก็ได้อานิสงส์ราคาน้ำมันปรับขึ้นและค่าการกลั่น ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับทิศทางราคาก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับตัวแท่งราคาเริ่ม ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับก็แสดงถึงสัญญาณภาพที่ดีนะครับ ตอนนี้จะมีแนวต้านนะครับถัดไปนะครับอยู่ที่บริเวณแถวแถวระดับราคาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็แถวประมาณ ยี่สิบแปด บาทนะครับส่วนแนวรับใช้ แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทถึง ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทก็จะเป็นหุ้นสองตัวที่ แนะนำนะครับส่วน ประเด็นสำคัญอื่นนะครับก็ทาง แบงก์ชาตินะครับก็ประเมินความเสี่ยง supply chain อาจกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากการแพร่ระบาดของ โอมิครอนทั่วโลกนะครับทำให้ตัว global supply chain นะครับถูก disrupt จากการปิดในบางโรงงานนะครับที่มีการแพร่ระบาดก็อาจจะกระทบต่อเรื่องของตัว ต้นทุนการผลิตปรับสูงขึ้นแล้วก็แรงกดดันด้านอัตราเงินเฟ้อนะครับ ด้านสบคก็เตรียมปรับมาตรการปรับสี่พื้นที่รับมือโอมิครอนนะครับโดย ติดตามการประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะกลับมาใช้มาตรการที่ เข้มงวดขึ้นนะครับเช่นการจำกัดจำนวนคนการรวมกลุ่มกิจกรรมการดื่มสุราและอาหารนะครับรวมทั้งเลื่อน เปิดรับผู้เดินทางเข้าประเทศแบบ Test and Go ออกไปถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ